โรงเรียน Watsrirattanararm สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 49 คน เป็นสถานศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ส่งผลให้โรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์มาเป็นรูปแบบที่เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องของนักเรียนเป็นสำคัญ ซึ่งโรงเรียน Watsrirattanarm ได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนจากการเรียนออนไซต์เป็นรูปแบบออนแฮนด์และออนไลน์ สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดิฉัน นางมาริสาเกื้อเพชร ครูโรงเรียน Watsrirattanarm จัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ โดยใช้นวัตกรรมที่ชื่อว่า สอนออนไลน์ STYLEMARISA ซึ่งมีการเตรียมการดังนี้ 1. มีการสำรวจความพร้อมเรื่องการเรียนของนักเรียนจาก Google Form และข้อมูลจากการเยี่ยมบ้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ รวมทั้งการดูแลช่วยเหลือของผู้ปกครอง 2. วิเคราะห์หลักสูตร ตัวชี้วัดที่ต้องรู้ กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ วางแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โปรแกรม Zoom จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผล โดยใช้ Live Worksheet และ WordWall พร้อมทั้งจัดทำสื่อที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติได้ 3. ติดตามผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อนำมาปรับปรุงสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั่วโมงต่อไป นอกจากนี้มีการประสานกับผู้ปกครอง เพื่อขอความร่วมมือในการช่วยดูแลและกวดขันการเรียน ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ STYLEMARISA เป็นการจัดการเรียนการสอนที่มีรูปแบบดังต่อไปนี้ M. Motivate กระตุ้นการคิด มีการทบทวนความรู้เดิม เพื่อนำเข้าสู่บทเรียน โดยการต่อยอดให้นักเรียนทบทวนเรื่องเก่าเข้ากับความรู้ใหม่ A. Act ลงมือปฏิบัติ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ R. Repeat การย้ำ ซ้ำ ทวน มีการยกตัวอย่างประกอบที่เกี่ยวกับเรื่องเดียวกัน เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น I. Integrate บูรณาการ มีการเชื่อมโยงความรู้ที่ได้จากกิจกรรมการเรียนการสอนกับรายวิชาต่างๆ เข้าด้วยกัน S Summary สรุป ให้นักเรียนและครูร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้รับในการเรียน A Adapt ปรับปรุง นำผลจากการจัดกิจกรรมไปปรับเพื่อจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงต่อไป ผลการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ STYLEMARISA มีดังต่อไปนี้ 1. นักเรียนเข้าใจเนื้อหาในบทเรียน สามารถสอบถามข้อสงสัย และสรุปความรู้ที่ได้เรียนในแต่ละชั่วโมง สนุกกับการเรียน และเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง 2. ครูมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่เหมาะสม สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิผลและเกิดประสิทธิภาพ 3. ลดความเสี่ยงและปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมถึงความกังวลของผู้ปกครองต่อการเรียนของนักเรียน 4. ต่อยอดให้คุณครูท่านอื่นๆในโรงเรียน ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านโปรแกรม Zoom และจัดทำสื่อผ่านทางโปรแกรม WordWall และ Live Worksheet
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วที่การกรองนะคะ เอาไว้ทำอะไรอะคะลูกการกรองเนี่ย เราไว้ทำอะไรคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
เอาไว้
ลูกว่า
ตอนเรียนอะ
กรองน้ำของไทยเนี่ยที่จะทำให้น้ำใสที่สุดนะคะ ที่เราเจอปัญหาแล้วลูก เมื่อกี้ฝนตกปรากฏว่าน้ำที่บ้าน
น้ำขุ่น
เป็นสีขุ่นแบบนี้แล้ว วันนี้เราจะแก้ปัญหากันโดยการทำให้น้ำเนี่ย มันมีสีใสขึ้นกว่าเดิม คุณน้องสามารถที่จะเอาไปใช้ซักเสื้อผ้าได้นะคะ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหากันค่ะ มาดูก่อนลูกว่าวันนี้เนี่ยจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ อันที่หนึ่งค่ะลูกจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ที่คุณน้องต้องการเลยอันดับหนึ่งเลยค่ะลูกนักเรียนสามารถอธิบายและเข้าใจขั้นตอนการทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายพอคุณน้องถามปุ๊บลูกต้องสามารถอธิบายขั้นตอนของคุณน้องได้นะคะ อธิบายให้คุณน้องเข้าใจได้ว่าขั้นตอนการทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายเป็นแบบไหนนะคะ ลูกต้องสามารถอธิบาย แล้วก็เข้าใจวิธีการได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะลูก อันนี้สำคัญมากเลย นักเรียนจะต้องสามารถทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายได้นะคะ ลูกทุกคนที่เข้ามาเรียนวันนี้จะต้องสามารถทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายได้ แล้วก็แบบที่สามนะคะ ก็คือนักเรียนมีความสนใจ แล้วก็มีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยคุณต้องจะดูว่านักเรียนเนี่ยมีความสนใจกับกิจกรรมที่เราจะทำกันหรือเปล่า และที่สำคัญวันนี้เราจะมีการแข่งขันกันนิดหน่อยค่ะลูก เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณน้องจะให้เราแข่งขันอะไรนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวนะคะกรองน้ำสไตล์ของสตางค์เครื่องกรองน้ำกมลภพสไตล์เป็นแบบไหน ขอดูชัดๆลูก
ครับ ของผม
ระหว่างที่รอเพื่อน
ของผมปรับเอากวดละเอียดไว้ข้าง สำลีแล้วก็กวดละเอียดแล้วก็กวดหยาบครับ แล้วก็ ของผมไปปรับมา
ใส่
ใส่กรวดละเอียดไว้ข้างล่างกรวดหยาบครับ
ก็คือเพิ่มกรวดละเอียดลงไปอีกใช่ไหม
ครับประมาณนี้ครับแบบคือ เอาทรายลงล่าง
อือฮึ
ผ่านครับ
เอาถ่านไว้บนสุดโอเคเอาทรายไหนลูกทรายละเอียดหรือว่าทรายหยาบอะครับที่อยู่ด้านล่างสุด
ทรายหยาบไปก่อนครับแล้วต่อมาก็ทรายละเอียดครับ
โอเคครับผมแล้วไหนครับเป็นแบบไหนครับเครื่องกรองน้ำของออง
ใช่ไหมครู
ครับผมข้างล่างสุดของอองเป็นอะไรครับ
สำลีครับ
เป็นสำลีแล้วถัดจากสำลีอองใช้อะไรอะครับ
เออ เออครับกวดหยาบกวดหยาบ
อ๋อ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นอะไรครับ
แล้วก็เป็นกรวดละเอียดครับ
อ๋อแล้วก็ขึ้นไปเป็นอะไรอีกครับ
เป็นสำลีครับ
เป็นสำลีอีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็ชั้นอะไรครับ
แล้วก็ถ่านครับ
แล้วก็ อะไรอีกครับ พอถ่านแล้วก็เป็น
แล้วก็ ทรายหยาบ
ทรายหยาบแล้วก็เป็น
ทรายละเอียด
อ่าฮะโอเคนั่นคือสไตล์ของนะคะอ้าวข้าวทิพย์คุณน้องขอดูหน่อยลูกเครื่องกรองน้ำข้าวทิพย์เป็นแบบไหนคะ ข้าวทิพย์สไตล์เครื่องกรองน้ำของข้าวทิพย์เป็นแบบไหนเอ่ยที่บอกคุณน้องหน่อยค่ะข้าวทิพย์ใส่อะไรเป็นอันแรกลูกชั้นแรกคืออะไรคะ
สำลีค่ะ
ตรงนี้แล้วก็อะไรอีกคะลูก
ใส่
แล้วก็
แล้วก็ใส่ละเอียด
แล้วก็
แล้วก็ทาน
อ่าฮะแล้วก็อะไรอีกคะ
หยาบค่ะกวดหยาบค่ะ
กวดหยาบแล้วก็
กวดละเอียดค่ะ
กวดละเอียดนะคะพร้อม หนึ่ง สองสามเต้ เฮ้ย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  เต้เฮ้ยเฮ้ยน้ำใสไหมลูก
ใส่เมื่อกี้เลย ใส่มาเมื่อกี้เลย
ใสไหมโอเคค่ะอย่าลืมทำแบบทดสอบของคุณน้องนะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เรียนกับครูมาริสาก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ได้ความรู้มากมาย แล้วก็เวลาไม่ เข้าใจอะไรก็ถามคุณครูได้ค่ะ
ครับแล้วก็ได้ทำใบงาน live worksheet แบบที่ไม่เคยทำมาก่อนครับ แล้วก็ได้ทั้งความรู้หรือความสนุกอะไรพวกนี้ด้วยครับ
ผมเรียนออนไลน์กับครูมาริสาผมรู้สึกมีความสุขและสนุกด้วยครับ ได้ทดลองอะไรต่างๆ และข้อใดที่ผมไม่เข้าใจ ผมก็ถามครูมาริสาครับ
มาริสา ได้ความรู้และมีความสนุกด้วย แล้วอันไหนไม่เข้าใจก็ถามครูได้
เรียนออนไลน์กับครูมริสาผมรู้สึกสนุกครับ และได้ทำใบงานใหม่ๆที่ผมไม่เคยทำครับ
จากการที่ได้สัมผัสการเรียนออนไลน์ของ น้องก็คือตัวลูกชายนะคะ ก็คือจะ เห็นผล ก็คือ คุณครูมาริสาค่ะ ก็จะมีความใส่ใจแล้วก็มีการติดตามผล โดยการมีการโทร ทั้งโทรแล้วก็ใช้การสื่อสารทางไลน์แล้วก็มีการสอนโดยการผ่าน Zoom Meeting ซึ่งเด็กก็สามารถเข้าใจได้ เพราะว่า เด็กสามารถสื่อสารกับคุณครูได้โดย เห็นภาพแล้วก็มีการทดลอง ซึ่งเด็กจะเป็นผู้จัดหาอุปกรณ์ แล้วก็เขาสามารถสัมผัสการทดลองต่างๆ ได้ด้วยตัวเขาเอง
ป.6 โรงเรียนก็รู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมาก ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด-19 นี้ว่านักเรียนจะเรียนได้ไหม แต่ปรากฏว่าโรงเรียนได้จัดระบบการเรียนการสอนใหม่จาก onsite เป็นออนไลน์ แล้วคุณครูมาริสาเป็นคนรับผิดชอบ ปรากฏว่าการเรียนการสอนของคุณครูมาริสาจัดการในรูปแบบที่ดีมาก ให้เด็กนักเรียนได้สนุกไปกับการเรียน ทำให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้น นอกจากนี้คุณครูมาริสายังได้มีการติดตามการเรียนการสอนผ่านทางไลน์สอบถามตลอด ว่าเด็กเป็นยังไงบ้าง มีความเข้าใจในการเรียนไหม ถ้าหากว่าไม่เข้าใจอะไรยังไง คุณครูก็จะเจาะจงไปตรงส่วนนั้น ทำให้เด็กมีความเข้าใจดี มีการพัฒนาที่ดี ไม่แพ้การมานั่งเรียนที่โรงเรียนเลยค่ะ
ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายให้โรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เหมาะสมกับตามบริบทและความพร้อมในการเรียนรู้ของนักเรียนใน 5 รูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ On-site On Hand On Air On Demand และออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องนั้นนะครับสำหรับโรงเรียน Watsrirattanararm ก็เป็นโรงเรียนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งกับผมเองนายธงชาติทองขาวผู้อำนวยการโรงเรียน Watsrirattanararm ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางศึกษา รวมถึงการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นสำคัญ จึงได้ร่วมกันพิจารณารูปแบบที่เหมาะสมกับโรงเรียนและความพร้อมในการเรียนรู้ของนักเรียน ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน จึงได้เปลี่ยนจากการเรียนรู้จาก on-site เป็น on hand และออนไลน์ นอกจากนี้กระผมยังได้ส่งเสริมให้คณะคุณครูทุกคนได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบจัดทำสื่อการสอนที่เป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนในยุคของโควิด -19 นี้ด้วย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เกิดประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกวดขันในด้านการเรียน เตรียมความพร้อมในด้านอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับคุณครูมาริสาเกื้อเพชรเองนะครับเป็นคุณครูที่สามารถเป็นแบบอย่างในด้านการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ท่านได้นำนวัตกรรมที่ชื่อว่าสอนออนไลน์ STYLEMARISA ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เป็นชื่อของท่านเองมาเป็นกระบวนการในการบูรณาการสอนแบบออนไลน์ให้กับนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นต่างๆนะครับ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นี้ เป็นการสื่อสารสองทางระหว่างคุณครูกับนักเรียน เกิดการปฏิสัมพันธ์ และเกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ทำให้นักเรียนได้ทราบถึงการจัดการเรียนรู้ ถึงการพัฒนา และทำให้คุณครูสามารถนำผลจากการเรียนรู้นี้ไปปรับปรุงและต่อยอดในการออกแบบในการจัดการเรียนรู้ในชั่วโมงต่อไปได้นะครับ คุณครูมาริสาเองท่านยังเป็นแบบอย่างในด้านของความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำแบบทดสอบ แบบฝึกหัด รวมถึงเครื่องมือวัดและประเมินผลในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Live Worksheet Wall รวมถึงท่านได้ต่อยอดให้กับเพื่อนครูอื่นๆ ได้ร่วมกันสร้างสื่อและนวัตกรรมเพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่ทำให้ผู้ปกครองของโรงเรียน Watsrirattanararm เองเกิดความเชื่อมั่น ว่าแม้ว่าจะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดนานแค่ไหน โรงเรียน Watsrirattanararm ก็ยังจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้เรียนอย่างต่อเนื่อง เกิดประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นนะครับว่าการเรียนรู้สามารถเรียนได้ทุกที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับการเปลี่ยนแปลงในยุค New Normal นะครับ สวัสดีครับ